สบายดีทุกคนเคมสิพาทุกคนไปซักยาให้งัวทุกคนพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าการซักยาให้งัวเนาะอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาสิซักให้จักซีซีเนาะแล้วก็สิซักบ่อนใดเห็นนะซักส่วนใดระยะที่เฮาให้ในมื้อนี้เป็นยาชนิดใดเนาะพี่น้องแล้วก็ยาที่ช่วยป้องกันอีหยังเนาะสำหรับสัตว์พี่น้อง
There's the box.
อ๋อเฮีย
Do you want to video it?
เดี๋ยวพี่น้องเป็นกองยา เป็นกองยาแบบนี้ Fluke and worm พวกพยาธิไส้เดือนนะพี่น้องแล้วก็พยาธิใบไม้ได้ตับนี่นะพี่น้องเฮาให้งัวแบบนี้ทุกคนนี่โตนี่พวกนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพวกนี้นะไม่คำคุณ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเขาจะให้สิบสี่ซีซียาจะเป็นกองยาแบบนี้เข้มก็เข้มบักไงเลยพี่น้อง <laughs> คำคุณไม่คำคุณโตเทียมมันบ่เคยมีลูกแล้วแต่คนคือคำคูณของมันบ่ทันเคยมีลูกหายแต่สิบสิบสิบสี่สี่สามสองแปดสองเอียแท็กทำงานไปเนาะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาอันสองโมงแล้วสองโมงแรกพี่น้อง
She just needs about ten.
โอเค I put back. พอสามีขอใส่สิบสี่พี่น้องฟาโตนี่มันบ้านค่อยไม่ลูกปีหน้ามันจะสามารถมีลูกได้พี่น้องแต่สิบสี่สี่อืม What number honey? Six eight seven.
Six seven seven.
Six seven seven. How many you tag? Two. Okay.
ไปเบิ่งวิธีการซักนำกันเลยทุกคนไปเบิ่งวิธีการซักไก่ๆพี่น้องผัวเขาเป็นคนทำความสะอาดตัดขนรอบๆหูส่วนพ่อปู่เขาเป็นคนตัดขนรอบๆหางเพราะว่าหางมันยาวมันสิหลากขี้ดินมันสิเปื้อนถ้าก็ต้องได้ตัดออกทำความสะอาดให้แบบนี้ก่อนอื่นก็เอาเพิ่นเข้ากรงก่อนพี่น้องบ่เข้าแบบนี้บ่ได้มันสิดีดมันสิเตะคนวิธีซักแล้วแม่นซักเข้าใต้ผิวหนังพี่น้องดึงหนังออกมาก่อนดึงหนังออกมาแล้วเราก็ซักหลังจากซักแล้วพี่น้องถอดเข็มออกค่อยๆแล้วก็ลูบหนังมันเพื่อว่าให้ยามๆแบบว่าให้เจ็บเบาๆพี่น้องให้เจ็บหน่อยๆเขาก็จะให้แบบนี้ไปทุกๆโตเลยพี่น้องอันยาชนิดนี้มันบ่ได้มีผลกระทบ
Five, seven, eight, one, five.
five seven eight โอเค
One five. One, five.
ก็คือยาชนิดนี้นะทุกคนให้ได้ทั้งงัวที่ถือพาคืองัวที่ถือพาเนี่ยพวกข่อยให้แม่นสิบสี่สิบสี่ซังตีเออสิบสี่ซีซีพี่น้องถ้าโตบ่ได้ถือพาให้แต่สิบให้แต่สิบซีซีเพราะว่ามันเป็นยาอย่างภาษาอังกฤษป้องกันพวกคุกนะพี่น้องพวกใบไม้ในตับแต่พวกพยาธิไส้เดือนอย่างนี้นะที่มันอยู่ในกระเพาะอาหารบ่ที่มันแย่งอาหารของสัตว์เฮ็ดให้สัตว์ทำมันเจริญเติบโตเฮ็ดให้งัวให้มันจ่อยนะพี่น้องก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปทุกๆตัวจนจะจะครบหมดทุกตัวพุ่นพี่น้อง Six thirty six six two โอเค How many ear tag?
Two, two ear tags. Yeah, yeah.
Six six two two ear tag.
Six thirty. Six three zero. Two tags.
Okay.
Have you got Cancun?
Yes.
What number, honey?
I don't know yet. Eight seven five.
Two year tag.
Yeah. It'll be one eight seven five. Yeah. One eight seven five. One eight seven five, Kathy.
Hello?
Yes.
One eight seven five.
Thanks.
Yeah. You want? Okay, injection you?
No.
No. <laughs> Maybe you have food and love and link.
No, you.
You, because you don't shower.
No, you dirty.
No, not me.
Sorry.
No, I'm okay.
Two nine eight.
What you doing, huh? นี่พี่น้อง ได้เข็มบักใหญ่ๆแบบนี้ เราก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปกว่าจะครบเบิดทุกโตพี่น้อง มื้อนี้จะเสียจักโตได้พี่น้องอย่างค่ำก่อน นี่ก็เป็นเวลาสองโมงปลายแล้ว อากาศอยู่นี่นะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแดดจักหน่อยเลยพี่น้อง แต่เบิ่งแม่พี่น้องมันหายแท้หายว่าพุ่น หลังจากที่ว่าเฮาซักยาให้เบิดทุกตัวเลยพี่น้อง เฮาก็แซวเพิ่นเขาว่าเป้าจังซี่พี่น้อง นี่ เอา เอาเพิ่นกลับมาบ่อนเก่า หัวอาหารก็เป็นหญ้าแห้งพี่น้อง ได้กินหญ้าแห้ง พวกแม่เพิ่นนี่บ่ได้กินหัวอาหารเพิ่นได้กินแต่ลูก ช่วงนี้ก็สิได้กินแต่หญ้าแห้งนะพี่น้องเอ้ย อีกสองเดือนนางก็สิได้ออกนอกพี่น้อง เพราะอากาศมันหนาว ซักยาเวลาโตแม่มันทุกคนโตที่มันถือผ้ามันว่าเฮาใส่ให้สิบสี่ซีซีถ้าโตลูกมันที่ว่ายังพันถือผ้านะพี่น้องมันปีหน้าสิพร้อมถือผ้า ให้สิบซีซี ยาตัวนี้เป็นยาฟุกแอนเลิมพี่น้อง มันเป็นยา อันพวก ป้องกันนะพี่น้องป้องกันพวก อันพวกพยาธิใบไม้ในตับพวกพยาธิที่เป็น โตน้อยๆนะพี่น้องพยาธิไส้เดือนที่ว่ามันอาศัยอยู่ในกระเพาะอาหารของ ของสัตว์นะพี่น้องมันก็คล้ายๆคือคนเท่านั้นแหละพี่น้องพี่น้องเขาก็มี คนเขาก็มีอันพยาธินี่คือกันเนาะ ที่ว่ามันมากับพวกพืชผัก พวกหญ้าพวกหยังพี่น้องพยาธิไส้เดือนนะพี่น้อง พวกใบไม้ในตับพวกเริ่มพวกเลื่อมเนี่ยพี่น้อง งัวก็คือกันนั่นแหละพี่น้องเขาต้องได้ให้เนาะให้ปีละครั้ง ให้ทุกๆปีเลยพี่น้องแต่ว่าให้ปีละครั้งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องใครมีคำถามหยังก็ คอมเมนต์มาได้พี่น้อง ตัวใดข่อยฮู้ข่อยก็อีมาตอบเนาะตัวใดบ่ฮู้ก็สิถามพ่อสามี มาตอบเนาะเพราะว่าเขาจะมีประสบการณ์ในการเฮ็ดฟาร์มมาคือพ่อสามีข้อยนี่นะ เลาเฮ็ดฟาร์มมากับพ่อแล้วนี่นะ ตั้งแต่เลาเกิดเนาะพ่อแม่เขาเจ้าก็พาเฮ็ดฟาร์มมาสินะ เขาก็เฮ็ดฟาร์มมา สามสี่ generation แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้องไปก่อนจ้าบ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า